ไปถม ใครสนใจติดต่อ บริการแน่นอน คุณภาพแข็งแรงไม่ต้องปริมาณ ไม่รู้เท่าไหร่ละ
<laughs>
ติดต่อได้ในตำบลขุนเราใครสนใจ
เดี๋ยวสนใจรอลอตเตอรี่ก่อน
อ๋อ
<laughs> วันที่สองวันที่สองออกเหรอ
ใช่
ค่ะ
แต่ถูก จะถูกหรือไม่ถูกก็อีกเรื่องนึง
ใช่เฮีย
ลงมาลงมาอยู่บ้านเราพร้อมใช้งานเหลือเกินเลย
ถึงที่หมายไหมยะนาง
เดี๋ยวดู
ลูกน้องหยุดหมดแล้วมั้ง บอกเท่าแก่เดินทางมาเองเลยเอาเลยเท่าแก่เดินทางมาเองติดไหมติดไหมแต่ระวังสายไฟนะ
เลย
ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ อำเภอคลองหาดนะฮะจังหวัดสระแก้วครับมาส่งรถให้กับเสี่ย ครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมาส่งรถให้กับเฮียกล้วยนะครับ อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ เนี่ยวันนี้เพิ่งมาถึงครับ ตอนนี้เช้าวันที่30นะฮะธันวาคม 2567ครับ พอดีเฮียแกไปดูรถเมื่อวานนะครับถูกใจแล้วก็
หมายใจทางแล้วคุณเรวัต
นี่ครับนี่คุณป้านะคุณป้าที่ไปซื้อรถกับเรา
จ้า
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีจ้า
ไปแล้วรถถูกใจมากไหมครับ
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจเลยนะ
แต่เดี๋ยวลองขับดูสัก200 เมตรก่อนเผื่อพวงมาลัยแข็งตึงอะไรอีก
ได้ ได้ลองเลยครับลองเลย
ลองดูก่อนลองเลยลองเลย
มาถึงแล้วก็ให้เฮียกล้วยกับป้าแกลองรถสภาพรถก่อนนะครับ
ครับ ลูกค้าใครสนใจมาติดต่อได้
เผื่อมีใครสนใจแถบนี้นะฮะจะได้มาติดต่อกับป้านะป้าได้พาไปเอากับเราอีกสักคัน
มีใครสนใจ มา บริการดีมาก รับรองคุณภาพ
รับรองคุณภาพด้วยนะครับ
แล้วไม่เอาปริมาณด้วย
ใช่ ครับผม
เดี๋ยวเรา แป๊บนึง
เอาเลยครับเลยลองเลยลองเลย
ไปหนูนั่งโต๊ะเลย
นี่ครับบรรยากาศ รอบๆข้างครับผม
เราพร้อมแล้วต่ออ้อยเลย ไม่ช้าเลยมาถึงยังไม่ทัน ออกไปอย่างพอเราพร้อมใช้งาน
ตัดเอาได้เยอะยังครับเสี่ย
หลังปีใหม่ครับ
หลังปีใหม่เหรอ เราเองตัดกันนะครับ
โละอ้อยเร็วทีนี้
ครับ
โละหลายแปลงเลย
เหรอรถสวยถูกใจไหม
ถูกใจครับ
สวยถูกใจอยู่นะฮะ
เดี๋ยวรอถูกลอตเตอรี่เดี๋ยวไปเอา
เราจะเรียก
รอ
วันที่3นี่นะ
เอาวันที่3ครับ
วันที่3นี่เดี๋ยวเจอกันครับผม ครับขอบคุณนะครับยังไม่ซื้อเลยนะ
แต่ยังไม่ได้ซื้อเลย
ยังไม่ซื้อเลขนะฮะ ครับ
สวยงามมากนะครับ
ครับนี่ครับเสี่ย
ออกบ้านกี่ทุ่มกี่ยามในวัด
ออกมาตี 2ครับ
มาทางไหนนะนครนายก
ใช่มานครนายกเลยฮะ
ใกล้กว่า
ครับ
กลัวติดเวลาด้วยอะค่ะมา
ครับ นี่บรรยากาศบ้านแล้วครับ เดี๋ยวคุยกันนะฮะระหว่างที่ลองรถเราก็คุยกันไปครับ
กำลังลองรถอยู่แต่คิดว่าไม่ผิดหวังหรอก
ครับ มาแล้วครับผม 6640คันหน้านิวฮอลแลนด์รถเช็คจากทางร้านเรานะครับ วันนี้ได้มาโอกาสรับใช้ คุณป้าแล้วก็เสี่ยกล้วยจาก สระแก้วนะฮะ ไปดูรถกันครับ
ตัวนี้ยิงโฟเหรอ
ใช่อันนี้คือเพลาเดียว
เอาเดียวใช่ไหม
เพลาเดียวถ้าไฟเขียวขึ้นคือไฟเดียว
อ๋อ
นะครับถ้ากดลงสองเพลา
โอเคครับ
เวลาวิ่งกลับบ้านจะลืมกดนะฮะ
ใช่
เอาไปกล้วยเรือก่อน
เอาลูกชาย
ครับ
ขึ้นคันเก่า
ครับผม นี่ครับ
นี่
อันนี้เร่งมือใช้ได้ อันนี้ความร้อน
นี่นะครับ โอ้ ครับนี่ครับ
อัน นั้นเร่งมือเพื่อใช้ นะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมลิงดับนี่
ดับ
เรียบร้อยใช่ไหมไม่หนักซ้ายหนักขวาให้ไม่กล้วย
บ่อรถเขานิ่มเลย
เอามาเลยเร็ววะ
เอาดูดิดูหางนี่มันตกนี่นะเขาทำมา
ครับผม
ค้างอยู่ไงไม่มีตกถ้าตกแสดงว่า
ถูกใจไหมครับเสี่ย
ถูกใจครับ
เดี๋ยวพูดให้ FC ฟังหน่อยฮะถูกใจไหม
โอ้ถูกใจครับสวยมากของคุณเรวัตกำแพงแสน
ใจแล้วยิ้มได้เลยยิ้มเป็นเลยถูกใจ
ถูกใจครับ
โอ้นั่นแหละ
ฟังหน่อยเสี่ยใครจะซื้อรถไถให้ไปที่ไหนครับเสี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ไปเรวัตกำแพงแสนนครปฐมครับนี่
นี่ราคาคันนี้จบมา 790,000 นะครับพร้อมอวยให้ลูกค้า
ครับผม
นะฮะ บริการส่งถึงบ้านรับประกันคุณภาพ30 วันนี่ครับเจ๊
ของดีของแท้แน่นอนแน่นอน
ของเดียวของแท้นะครับ
ขอให้ดี
นี่นะฮะ
พอใจมากเลยเนี่ยพอใจ
ดี จะได้
พอใจดีมาก
ลูกค้าชาวไร่จะได้
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
นกน้ำให้
ลูกค้าดีใจลูกค้าถูกใจแล้วก็ภูมิใจนะครับขอบคุณ
ครับถูกใจ
ใจมาก
มากๆครับ
จบเลยดูผ่านไม่มีร่องเลยไม่มีแอะเลย
เท่าแก่ส่งเองถึงบ้านเลย
วันนี้คนขับไม่อยู่เลยต้องมาเองครับ ครับผม
ไม่ร่วงสักแอะเลย เดี๋ยวไปใกล้หนูใช้ยาวๆ
ยาวแน่นอนครับดู น้ำใหญ่แห้งน้ำมันเครื่องใหญ่ขาด
ครับ ครับ
ฝุ่นใหญ่เข้าเครื่องไม่มีพัง
เฮียใช้น้ำมันคนไทยเบอร์อะไรครับเนี่ย 78
เบอร์ 7884ครับ
โอเคครับจะได้รู้
ครับผม
ข้างหน้า90เนาะปกติ
ครับผมก็เรียบร้อยครับ
เอาค่ากุ้งค่ายังคนเดียว
อ่ะ ฮะ
เรียบร้อย
แพงบอกกุ้ง
เออเบา ไม่เป็นไรซื้อได้มาน้อยได้ค่ะน้องแบบนี้
พอเดี๋ยวลุงว่างก่อนเด้อพอนอนก่อนเด้อ
ครับก็ทำสัญญาเรียบร้อยครับกับคุณป้าแล้วก็เจ๊แล้วก็เสี่ยแกนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้
ร้อยแล้วเรวัตได้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับผม
อะไรก็ไปเอาของฝากเดี๋ยวจะช่วย
ครับ
โฆษณาให้
เกษียณเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วผมขอตัวกลับเลยนะ
อ้าวครับผมโชคดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านทุกท่านสวัสดีครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เอาถ่ายรูปผม
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะฮะ
ครับ
นั่นแหละไม่นั่นแหละไปยื่นคู่ไปขายกันไปแม่นุชไป
ครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้มาส่งรถที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วครับขณะนี้ก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับผม นะฮะก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับผมท่านใดสนใจรถไถฟอร์ดนะครับ จะว่างไหม นะฮะจากทางร้านเราครับร้านเรวัตกำแพงแสนนะครับ บริการส่งฟรีทุกคันนะครับทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทางนะฮะสำหรับคลิปนี้ได้พอดีได้มีโอกาสเดินทางมาส่งเองครับพอดี
น้องไม่ว่า
น้องไม่ว่างนะฮะเป็นช่วงปีใหม่ นะครับ ก็ยินดีและเต็มใจให้บริการครับนะครับผมสำหรับคันที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้640คันหน้านิวฮอลแลนด์นะครับ เช็ค 100% นะครับผมขายมา 790,000 บาทพร้อมโอนทะเบียนให้ลูกค้าอุปกรณ์ติดรถด้านหน้าและ 1,300 ครับ ภาพสวยๆนะฮะลูกค้าถูกใจนะครับ นะครับผมท่านใดสนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับติดต่อสอบถามเราได้ที่ 081 007 6640 นะครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เดินทางกลับก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ